สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน
ผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน หากได้รับยาละลายลิ่มเลือดภายใน สองร้อยเจ็ดสิบ นาที ก็อาจหายเป็นปกติได้ ในทางกลับกันหากรักษาไม่ทัน จะทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต จากการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพ ทำให้โรงพยาบาลเลยขยายการบริการให้โรงพยาบาลชุมชน มีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยด้วยการให้ยาละลายลิ่มเลือด โดยผู้ป่วยไม่ต้องเข้ามารักษาในเมือง ส่งผลให้ลดความพิการและเสียชีวิตได้ โรงพยาบาลเลยอยู่ในเขตบริการสุขภาพที่ แปด มีผู้ป่วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตในความดูแล หนึ่งพัน กว่าราย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการดูแลรักษาเป็นเวลานาน ต้องเดินทางมารักษาตามที่แพทย์นัด เพื่อทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกผู้ป่วยและญาติโรงพยาบาลเลย จึงได้พัฒนาทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ลดขั้นตอนทุกจุดบริการ นอกจากนี้โรงพยาบาลเลยยังพัฒนาเครือข่ายเพิ่มศักยภาพให้โรงพยาบาลชุมชน สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดภายในเวลา สองร้อยเจ็ดสิบ นาที ผลจากการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพนี้เอง ทำให้ปัจจุบันโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดเลย สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ อัตราการเสียชีวิตและความพิการลดลงเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับ
เราก็มีการจัดทำในลักษณะของรูปแบบของเครือข่ายนะฮะโรงพยาบาลเลยเป็นแม่ข่าย โดยมีสารบริการนะฮะที่อยู่ในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล อสม เป็นลูกข่าย เพื่อที่จะช่วยนะส่งเสริมแล้วก็ร่วมมือกันในการที่จะค้นหาผู้ป่วยแล้วก็นำส่งผู้ป่วยให้ทันท่วงที